หลังจากวิ่งงานภูเก็ตมาก็ มาถ่าย น้ำมันเครื่องครับพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายเองครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ย รถเก่ากันนี่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทำเองได้ก็ทำไป ไม่มีอะไรมากครับ คนเรา ส่วนใหญ่ทีมงานผมจะซ่อมกันเองนะครับ มีป๋าบึงกาฬเด้อเป็น ในหัวเรือใหญ่ ก็อาจารย์บันดุงกับผม เครื่องรถผมนี่มันใช้น้ำมันเครื่อง12 ลิตร นี่ครับ คือ ถ้าเรา ทำเองได้มันก็จะตัดค่าใช้จ่าย ได้หลายอยู่ครับโอ้จ้างเขาก็หลายร้อยกันเนี่ย200-300กันนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ครับ ผมก็ทำกันเองนะรู้จักกับป๋าบึงกาฬก็ฝึกทำกันเองครับโอ้ตอนแรกผมก็ ขับรถรับจ้างคือกันแหละ รถรับจ้างบริษัทนี่เขาจะมีช่างเด้พ่อแม่พี่น้อง เองก็ไม่ค่อยรู้แล้วว่าเลยเขาเนี่ยออกรถมาวิ่งเองอะไรเองก็มาศึกษามาทำเอา อย่างที่ผมบอกแล้วครับพ่อพี่น้องอันนี้ไม่ได้ว่าสอนเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอยากรู้ต้องถาม ผู้รู้หรือเรียนรู้จากผู้รู้ครับ มันเป็นเรื่องจริงครับแล้วแต่จะใครจะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับ แต่ผมก็ศึกษากับป๋าบึงกาฬ ของผม เนี่ยผมก็จะ ไอ้นี่ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะลืมเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ผมก็จะไปเปลี่ยนของผมมัน เครื่อง HO7D ว่าเทอร์โบ6สูบ นี่ครับ แล้วก็ถ้าว่าอากาศมันอึมครึมกันนี่ก็ เอาถุงพลาสติกเลยครับ ครอบกรองไว้ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง กันฝุ่นกันฝนมันเข้า ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายใจร้อนเด้อพ่อแม่พี่น้องถ่ายใจเย็นครับเหนียวรถกระบะมา เพราะว่าผมมีถัง2 ลิตรแล้วครับผมเก็บ น้ำมันชิโร่ไว้นะครับ เอาไว้ น้ำมันเครื่อง นี่ที่ว่าซื้อสับปะรดมาจากภูเก็ตครับ จะลองไว้ปลูกกับบ้านดู จะได้กลับอีสานวันไหนดู เนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกพ่อพี่น้องไอ้ไทยใส่ใจดูแลรถดีๆครับก็อยู่ด้วยกันได้นาน เห็นสภาพรถผมขนาดนี้ผมวิ่ง ทั่ว ภาค ของประเทศไทยเลยครับ วิ่ง เกือบทุกจังหวัดแล้วครับ คนเรามันอยู่ที่ความพอใจ ผมก็พอใจของผมรถคันนี้ผมก็เลยไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรมากมาย อาศัยว่าซ่อมเอง ขับเองซ่อมเองแหละครับพ่อพี่น้อง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะซ่อมเก่งไปหมดทุกเรื่องดอก ก็เบสิกพื้นฐานก็พอทำได้อยู่ครับ เรื่อง ตั้งเบรก ตั้งอะไรหมดเนี่ย ตั้งเบรกไอ้ ทำของกระจอกกระแจกเปลี่ยน ลูกยางคาด อย่างกันนี่ พอทำได้แต่แบกใหญ่ของผมคือป๋าบึงกาฬครับโอ้จะไม่ลืมแกเลยครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยเขาว่าคนเรา ถ้าคบกัน ไม่มี อะไรแอบแฝงจะอยู่ด้วยกันได้นานครับแบบผมกับป๋าบึงกาฬกับจานบันดุง คบกันที่ใจครับ แกไม่หวงวิชาเลยแกปล่อยวิชามาเลยป๋าบึงกาฬ อันนี้ก็ลองดูนะครับไม่เชื่อผมเลย ปีหนึ่ง เองถ่ายประมาณ3 ทีก็ลองไป คิดเอาด้วยครับ สำหรับผมเนี่ยผมว่าทำเองเนี่ยมันดีที่สุด มันสบายใจนะพูดง่ายๆมันทำเองได้ครับแค่ของแบบ เล็กๆน้อยๆเหมือนกันเนี่ย ป๋าบึงกาฬว่าอย่าไปกลัวเลย รถเก่าอย่าไปกลัวเลยพ่อพี่น้อง อันนี้ ใครก็ แล้วแต่ใครเลยแต่ว่าของผมที่ทำให้ดูนี่คือผมทำผมประจำเลยไหม ผมก็ว่ามันลดต้นทุนได้หลายอยู่ ถ้าซ่อมบำรุง เองเป็นอะไรเป็น อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนกรองเอ้ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งก็ต้องเปลี่ยนกรองได้ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่อง ผมก็จะถ่ายทิ้งไว้แล้วก็จะ ไป ซื้อกรองอยู่ครับ ง่ายจนพอพี่น้องถ่ายน้ำมันเครื่อง ผมรู้ว่ามีใครหลายคนทำอย่างผมแล้วครับ หลุดเลอะหมดเลย โอ้ยแม่ จะเขียนนายสปาย <laughs> วาทศิลป์ <laughs> ผมเขียนเองแหละนี่รถผมเองเนาะ <laughs> โอ้ยเขียนไปทั่วเที่ยวนึกอะไรได้ก็เขียนเอาพ่อพี่น้อง โอ้เห็นว่าเก่าเนี่ยก็ ไปได้ทั่วทีปกันเนี่ยทั่วประเทศไทยไปเกือบมาหมดแล้วเนี่ย รถเก่ารถใหม่มันไม่สำคัญครับมันอยู่ที่สำคัญที่ว่าเราเอาใจใส่ดูแลครับกับความพอใจนี่แหละก็แค่นั้นแหละ คนเรา ไม่ต้องคิดอะไรหลายครับ รถเก่ารถใหม่ก็ ถึงไงถึงกันค่าเที่ยวได้เท่ากันครับ วิ่งบริษัทค่าเที่ยวเท่ากันครับไม่ได้เกี่ยวรถใหม่รถเก่า ขอให้ส่งงานเขาเสร็จก็พอแล้วก็กลับมาปลอดภัยก็พอแล้วครับ เนี่ยครับพี่น้อง โอเคนะครับสำหรับคนที่ว่า ต้องการที่ว่า จะหันมาทำอาชีพรถรับจ้างก็ อย่างที่ผมบอกแล้วครับมันต้องมีใจแล้วก็มีความอดทน แล้วก็ ขอเสริมครับ ถ้าเองมีพื้นฐานเบสิกแบบนี้มันก็ลด ค่าใช้จ่ายได้หลายได้พอพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อกอง น้ำมันเครื่องก่อนครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวคอยมาดูครับ นี่ครับคณะที่รอ <laughs> นี่ล้างรถก่อน ล้างรถนี่ก่อน เลอะโพด ขออภัยด้วยพ่อพี่น้อง ไอ้ จับมือหนึ่ง ล้างรถมือหนึ่งถ่ายทำมือหนึ่ง นี่ครับ โอ้รถเอง ทำ ถึงจะรถเก่าแต่เองรักษาดีๆทำความสะอาดดีๆนี่มันก็ ดูใหม่เลยพ่อพี่น้อง มัน นี่ครับ เอาใจใส่ดูแลดีๆรถ อยู่กับเรานานๆ ผมคิดแค่ว่า วิ่งงานโรงงานรถเก่ารถใหม่ก็ได้ค่าเที่ยวเท่ากัน เพียงแต่ว่ารถใหม่ มันก็ คำว่าใหม่เนาะใหม่ก็เก่าเนาะไปเปรียบเทียบกับรถ ใหม่มันก็จะ ดีกว่าเก่าแหละครับ แต่ถ้าว่า ไอ้ใช้ไปใช้มา ถ้าดูแลรักษาไม่ดีก็ไม่ได้มีอะไรมากมายรถใหม่รถเก่า มันอยู่ที่คนเนาะผมว่าทุกอย่าง ผมจะล้างรถกันเด้อ รอน้ำมันเครื่องให้มันหมดก่อนครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายใจร้อนนะครับ ใจเย็นๆ พ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะล้างรถรอครับ นี่ครับ ใส่กรอง ใส่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ล้างข้างรถแล้ว เดี๋ยวก็จะเติมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ไม่ยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เองก็อาศัยว่าเครื่องเองเครื่องอะไรใช้น้ำมันกี่ลิตรกี่ลิตรก็แค่นั้นแหละ ของผม 12 ลิตร เครื่องมันใหญ่ เองเติมไปที่นี่ก่อนเด้อพ่อพี่น้อง เองก็มาดูข้างล่าง เช็คอีกทีหนึ่ง โอ้โห หัวโดนราวบันได นี่ครับว่ามันรั่วไม่รั่วครับ เสียงมันก็อยู่ไหนจุก นี่ครับว่ามันรั่วไม่รั่ว ถ้าไม่รั่วก็ยิงยาว เดี๋ยวไปเอามาอีกแกลลอนหนึ่ง นี่ครับ ถ่ายเดี๋ยวมันจะได้สำเร็จประมาณ เดี๋ยวเติมน้ำมันเครื่องกันเด้อพ่อพี่น้อง นี่ครับ เป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการ เองก็ตรวจสอบดีเด้อพ่อพี่น้องนี่ ปิดฝาแล้วก็นี่ครับ ดึงอันนี้ดูได้เด้อพ่อพี่น้อง ของวัดน้ำมันเครื่อง เองก็เช็คทุกอย่างครับ ก่อนสตาร์ทครับ คือผมถ่ายปุ๊บผมก็จะสตาร์ทไว้ประมาณ 5 นาทีเลยครับ อันนี้ก็สูตรใครสูตรมันนะครับ ของผม ผมทำกันเองผมตลอดนะครับ เองก็ตรวจสอบเช็ค ผมก็จะสตาร์ทเนี่ยครับพ่อพี่น้องเอง อย่าลืมเอาถุงยางออกเด้อเนี่ย ถุงยาง สตาร์ทเครื่องก่อน นี่ครับ เป็นการเสร็จสิ้นในการถ่ายน้ำมันเครื่องผมครับ นี่นะครับ เพียงแค่ว่าอยากทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆเองก็ทำเองก็ได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง นะครับ นี่ครับ ถ้าใครรักในอาชีพรถรับจ้าง เราก็ต้องหาประสบการณ์ในการซ่อมรถนะครับ เองต้องมีพื้นฐานนะ เองก็ศึกษาจากผู้รู้เลย แบบผมเลย ตอนแรกไม่รู้อะไรหรอก ก็ศึกษาจากผู้รู้เอาพ่อพี่น้องเลย ขอบคุณมากครับสำหรับการชมครับ ใครกำลังเดินทางไกลๆก็เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางไปแล้วครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนครับ รักษาสุขภาพตัวเองได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณมากครับ จากผมสายชลคนโก้ พูดเร็วคือเก่า สวัสดีครับ